มิเชลเบอร์แมน
แม่กลับบ้านเหรอ feel แม่กลับบ้านเหรอ
มิเชลเบอร์แมนไทยแลนด์คิดถึงจังเล
คิดถึงจังเลยกอดหน่อย
ย
คิดถึงอ่ะ
Welcome home นะลูก welcome home นะคะพี่ไนท์ไปนู้นไปนู้นไปนู้น
อ้าวแล้วเขาบอกอยู่ประตู 4 กัน
ไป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 
แล้วนี่คือบินมา รับอีกอ่ะ
นี่จะบินไปโปแลนด์แล้วนะแต่แบบเห็นเชลบินกลับมาแล้วก็
ทำไมถึง drop ตรงนี้
ไปครึ่งทางปุ๊บเลี้ยวกลับ
ไปครึ่งทางแล้วไม่ถึงโปแลนด์
ก็เดี๋ยวไปเจอตรงนู้นไปเจอตรงนู้น
ทำไมไม่ไป enjoy ด้วยกัน เดี๋ยวไปมองกันมองกัน
โอเค
ขอบคุณมากเพื่อน น้อย Thank you กลับบ้าน
เราชิดขวาหน่อยนะคะชิดขวา
เข้าข้างในเราทำตัวยังไงดี
เข้าใน
ไม่เคยต้องแบบ
ชิดขวาหน่อยเนาะไปขวาหน่อยนะคะป้องกันกัน
คนสวยชิดในเหรอ
ชิดใน
คนสวย
คนสวยชิดในกระเป๋าคนสวยอะ
ชิดกระเป๋า
คนสวยไปแล้ว
เอ็นดูวันนี้มีพี่ ฉันโดนจุกกระเป๋าไปแล้วล่าสุด ออกข้างนอกข้างนอกดีกว่านี่ตามพี่เต้ยตามพี่เต้ย ตามพี่เต้ยตามไปดูเชียวเหรอ ตรงไหนแล้วก็ตรงนี้เหรอ เติมหวานหน่อย ได้ไหมได้ ได้ กาแฟน่าสงสารมาก
อันนี้อเมริกาโน่
ก็คือกลับไม่ได้นอน แต่พรุ่งนี้ไปไลฟ์ต่อเลยดีกว่า สรุปไลฟ์พรุ่งนี้นะคะขายบัตร ขอบคุณค่ะ คือชี้แจกอันนี้ก่อนค่ะช็อกโกแลตค่ะ พี่ลุงอ่ะ คิดถึงไหม เสียใจเปล่า ไม่ โอเคนะ โอเคอยู่เนาะโอเค พอได้อยู่เนาะ โอเคโอเคได้แบบ เพื่อนๆน่ารักเยอะมาก แจกก่อนขอบคุณค่ะอันนี้คืออะไรแจก พร้อมกัน เดี๋ยวทยอยให้อีกเยอะนะช็อกโกแลตค่ะ เลิศ ขอบคุณนะคะ อันนี้เป็นอะไรเป็น photocard photocard เอาไป แบบว่าเป็น feel เป็น feel ฝากค่ะ
เอาไว้ดูเวลาคิดถึง
ช่วยแจกตามได้ไหม ได้ไหมเอายาดมไหม ยาดมไหมเป็นลมไหม ทำไมมือเย็นน่ะถึงจริงเหรอ ข้างหลังข้างหลังเดี๋ยวไม่ได้นะ โอ้ถือกล้องหนักให้สอง กล้องหนักให้สอง ช็อกโกแลต
ได้ยังคะหยิบ
ช็อกโกแลตช็อกโกใจ
คนละหนึ่งค่ะ
เอาไม่เอาช็อกโกแลตเหรอ
อ๋อขอโทษค่ะ
โอ้โห กล้องเพลินเพลินตลอดขอบคุณนะคะ
คนละหนึ่งค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
กล่องจุ่มค่ะ เอ้ยได้ไหม
ถือกล้องหนักให้สอง ขอบคุณค่ะ จากอัมสเตอร์ดัม แต่เราไปโปแลนด์นะแต่เราได้จากอัมสเตอร์ดัม
อุ้ยสวย
ขอบคุณนะคะ
หยิบคนละหนึ่งค่ะ
ภาพไม่ซ้ำใช่ไหม
ไม่ซ้ำค่ะ
จากโปแลนด์แต่ได้จากอัมสเตอร์ดัมมา
คนละหนึ่งค่ะ
ไม่ได้นอนเลยรู้ไหม เอาแม่มาการให้สอง มันไอ้นี่ไง มันไม่ได้นอนเลยอะค่ะ
คนละหนึ่งค่ะ กล่องจุ่มกล่องจุ่ม ไม่เหมือนกันนะไม่เอาเหรอ
ก็ได้ เออมันแบบบางครั้งมันก็นี่นะพี่ก็เคยเป็น
ไม่จริง
ใครอยากได้เพิ่มหยิบได้
เอ้า shipper แล้วเนี่ย โอ้บังคับว่า
ยังไง
นี่ไง ไม่เอาขึ้นมา
รับได้
ถ่ายกล้องไม่เคยได้
เฮ้ย เกือบทานอยาก
เอ็มเอาช็อกโกแลตเปล่า
เดี๋ยวเอาดอกไม้มา เอาดอกไม้มา
แม่ขอบคุณนะคะ ไม่เสียใจนะไม่เสียนะ อันนี้จะคือเอานะ อยากได้ลูก อยากได้ลูกเราลูกให้เขาหน่อยลูก
ใครยังไม่ได้ไหมคะ ใครยังไม่ได้ไหมคะ
พี่หนึ่งอ่ะ โอเคอ่ะ อ๋อพี่ได้อยู่นะ เราหมุนไปทางนู้นเนาะเราหมุนไปทางนู้นนะ สวัสดีค่ะ
เอาเคาน์เตอร์ฟรีมาแจกเหรอ
โอเคนะ
ใช่โอเคเก่ง
ได้อยู่นะ
ทำไมเสียงมันเป็นอย่างนั้น
เดี๋ยวอะไรอยู่นะเสียงหายหมดแล้วทุกคนนะ วันนั้นนะเย็นฟิลิปปินส์
เออ ให้บีบให้ แล้วชีก็กลับไปเนาะ
ฉันก็กลับไปป๊อก ฉันไม่ไหวเลย
ไปเต้น center แล้วโอเคแล้ว
มันเป็นความฝันของเขาตั้งแต่มิสแกรนด์ว่าเขาอยากจะเต้น center
จริงเหรอนี่เขาเต้น center ข้างหน้า
เป็น center
เป๊ะนับจังหวะเป๊ะ
พอความฝันตั้งแต่มิสแกรนด์เป็นจริงแล้ว
อยู่ข้างหลังเป็น center แต่เป็นกลุ่มหลัง ไม่บอกคนในนั้นว่าฉันอยู่มิสแกรนด์อ่ะฉันเต้น
นะ
center นะ
แต่ไม่บอกว่าคุ้มหลัง
แต่เป็น weekend group อยู่หลังแต่ฉันอยู่ center รอบเนี้ยฉันขอได้ไหมขออยู่หน้า
ไม่ดี หรือไม่ดีที่อยู่ center
ก็
ก็ดีใช่ไหมจะเอาดีโอเค
ก็ ดี ใช่แล้วไปคุยกับเพื่อนได้อยู่ อะไรอย่างเงี้ย
เราก็เป็นคนหมู่มากอยู่
แล้วนี่เราก็แบบไปขิงเพื่อนเนี่ยว่าเราแบบเต้น center เพื่อนเราอยู่หน้า
มาก ใช้ทักษะในการเจรจาอย่าให้เขารู้ว่าความจริงเป็นยังไง center ที่เดิมเลยหลังสุด แต่ center นะ ใช้ความสูงเป็นอาวุธใช้ความสูงเป็นอาวุธ
แล้วดูนะคนเราเนี่ยแต่งตัวเหมือนกัน
ให้เขารู้ว่าเรามาจากบ้านเดียวกัน ไม่เป็นไรอะแมนด้าแต่งตัวดีแล้ว
I will sort out.
แล้ว
ก็อ๋อเอารถเราอยู่แล้ว
เดี๋ยวจะเปลี่ยนชุด
ไม่ต้องเรียนหรอก
มันไม่เป็นไรมันนั่งเครื่องมา
เนี่ยถ้าเพื่อนถ่ายด้วยอ่ะก็คือ
นี่ไงก็พี่เบียร์
จะกลมกลืนถ้าเพื่อนถ่ายด้วยกลมกลืนเลย
อ๋อคือมึงต้องการรองเท้ากูเหรอ เรายืนข้างกันเรา
ครับ หนึ่งสอง ขอแสงฝั่งนี้ได้ไหม
มืดมืดหน้ามืด
โอเคนะฮะ นะครับหนึ่งสองสาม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  โอเคเรียบร้อยครับ
ตอนแรกจะมีร้านขายบอกโทรบอกว่า คิดว่าขออาบน้ำ
ไม่ไหวหรอกไม่ยังไงไม่ไหว ตื่นแล้วเห็นรูปอาหารไทย
ทำงานมาเดือนนึงแล้วนะ นั่งคุยนะตอนแรกอะ
เออชอบ มันเหมือนเดิมทุกวัน
ใครแจ้งลางานกับเจ้านาย รอจะกินไป
เลี้ยงอาหารทางชาตินี้ หลบผัก
แอปแกงว่าแอปถ่ายหลักฐานไว้หมดใครแจ้งลางานบอกครูว่าวันนี้ไปโรงเรียนไม่ไหวปวดท้องเนี่ยเด็ก
เอเชีย ยอมไม่ได้ อยู่ไทย3-2นาทีหน้าเขียว อยู่นั่นก็เกือบเออเออ ใช่ แล้วมันไม่ยอมหรอกมันไม่ยอม แล้วสุดท้ายก็เลย ไม่ตีก็เลยแบบ
ฉันเมากล้ามมาก ฉันเมากล้าม ฉันไม่เคยฉันเอา ฉันเลือกใครไม่ถูกเลย
เขาให้คะแนนตรงไหนแต่ก็ว่าดีหมด
ฉันก็ว่าดีหมด
เป็นงานประกวดที่ดีมาก
มีอะไรไม่เห็นมีการแบ็คแบ็คเมล
ไม่ได้แจ้งอะไรล่วงหน้าเลยมีคนแจ้ง ได้ประมาณเที่ยงคืนแล้ว อันนี้คุณมาทำท่ากันด้วยเนาะ
เรื่องชาติ ในมีเนี่ย ถ้าเป็น พี่บอ
รับได้อยู่ใช่ไหมนี่คุณเบียร์มาดูซิรับได้อยู่
แล้วขนาด
เขาถามว่าต้องทำไม จนสุดท้ายบอกว่า แต่งหน้าเด็ก มีเวลาครึ่งชั่วโมงจะให้คุณแต่งหน้าให้อีก ใช่
ทำไมพี่ไม่บอกหนูจะทำให้แล้วพี่ก็เก็บแล้วเดี๋ยวเก็บตังค์บอกเขาไม่บอกอะไม่บอกแต่แรกจะได้ทำให้ ก็ไม่รู้ เลิศนะบอกทำไมไม่บอกอ่ะฉันทำของเธอได้นะ เอ้าไม่บอกอ่ะ ทำไมชอบ ฉันสั่งที่ไหนในช่างคือแบบช่างคือม้วนเองก็ได้ แรงมาก
อันนี้ของ เชียวไปนี้ไม่เดียว
ไม่ติดใจนะไม่
กระเป๋าอื่นเชียวอ่ะ ไปแล้ว
ไปแล้วป่ะ
ไปแล้วรถเชียวไป
โอ้นู่น พี่จะไปแล้ว
ออโต้
โทรศัพท์ฉันก็ไปหมดเลยเหรอ
โทรศัพท์อยู่ไหนอ่ะ
ก็อยู่เนี่ย
อ๋อโอเค
จะไปหนึ่งจุด ขอถ่ายกับแฟนคลับไปเลยค่ะ
ได้
หมายถึงว่าใกล้กัน
ทุกคนร่วมเข้ามาร่วมเข้ามาร่วมเข้ามา
หนึ่งสองสาม
ไทยแลนด์บ้านเรา PDPA ทุกคนปิดหน้ามาหมดเลย
ได้ครับได้ครับ
แฟนคลับมาฝั่งนี้หน่อยค่ะหันหน้าค่ะ ขอไวเลยค่ะขอไวเลย ขอไวเลยค่ะแฟนคลับอยู่ฝั่งนี้เลย
เหมือนนักเรียน
โอเค
รู้ไหมว่าตอนที่ไปอยู่นู่นนะเนี่ยเหมือนนักเรียนแบบเข้าค่ายนะ
อะไรอยู่
ฝากแฟนคลับถือสอง
ที่เหมือนนักเรียนเข้าค่าย
ทำไมเสียงเป็นงั้นอ่ะ
ใช่ปะ เสียงแปลกปะคุยกับพี่ไนท์วันว่า
เชล เชลเข้าตรงนี้เลย เร็วๆ
เข้าไปตรงกลางขอเข้าด้วยหน่อยโถ
ทุกคนหามุมตัวเองนะคะ
จริง
ฝากถือหน่อย ไม่ฝากถ่าย
หนีเจ้านายมากันหมด
น้องเจ
นะคะนะคะกอดออนไลน์
อะไรอะไร
กอดรวมๆกอดรวมๆกอดรวมๆ
เจล
รัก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 
วันที่6
นักเรียนกลับ
วันที่6วันที่6วันที่6
วันที่6
วันที่6วันที่6ซื้อบัตรแล้วซื้อบัตรแล้ว
วันที่6เนาะถ้าใครแบบ
ซื้อบัตรแล้วซื้อบัตรแล้ว
แต่ว่ามันผู้ชายไง
ไม่วันนั้น
เจอผู้ชายด้วยเหรอคะ
วันนั้นถ่ายรูปอ่ะ เพราะว่าซื้อจะไปถ่ายรูปด้วยซื้อบัตรถ่ายรูปด้วยให้มายืนแบบว่า
แบลๆเนาะได้อยู่ ได้รูปดีๆสักรูปไหมคะได้ไหม
ไม่เคยได้เลยครับ
ได้เคยได้
ไม่เคย
เลยเหรอ
จริง
อ่ะเดี๋ยว
วันนี้กล้องไม่เอียงนะคะวันนี้กล้องไม่เอียง
ถือเองถือเอง
ถือเอง
จะได้รูปดีๆที่ไม่เมาได้ไหม
เดี๋ยวไปหาเบลเดี๋ยวไปหาเบลต่อ
ได้ไหม
ไปหาเบลต่อ
เอา
เดี๋ยวแม่
ฝากเบลด้วยนะ ค่ะ ชีเหมือนนักเรียนเพิ่งออกจากค่าย
รักอะรักอะ รักนะ
ชีนะสิ่งที่ชีจะทำนะชีจะตะเวนกินก่อนตอนเนี้ย คือมันเอาตรงไหมไม่ได้กินอะไรเลยนะ คือแต่ละวันนะมันกินแต่เดิมๆเขาไม่ให้แวะไม่ให้กินจุบจิบ เห็นพี่ไนท์ไหมพี่ไนท์ผอมเลยแต่เนี่ยงงอยู่ทำไมไม่ผอม งงอยู่ไม่ค่อยได้กินอะไรไม่ผอม ไม่ผอมนะ ไม่ผอมผอมลงไหมไม่ผอม
ไม่ผอม
ผอมลงเหรอ
ผอมลงผอมลงแล้วก็แบบค้ำไปหน่อยนึงลูก
ออกค้ำเลยเพราะว่าแดดแรงมากตากแดดสุด ค้ำเลยค่ะ แบบ แต่เราก็ตั้งใจตากให้มันเผื่อแทนๆหน่อยอะเนาะ ไม่ได้ ดำทีนี้ดำมันเป็นดำละอันเนี้ย
แต่เก่งมากเก่งมาก แม่แบบแม่แบบเก่งมาก
เนาะอันนี้คืออะไรอ่ะอยากรู้อันนี้คือเราอยากใส่ใจ
ไม่แบบ ไปใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นได้แม่แบบแม่ภูมิใจ
ไปใช้ชีวิตอยู่ได้ยังไง หนูหรือเปล่าลูก น่ารักเนาะ
ภูมิใจภูมิใจมาก
ไม่อยู่เนาะ
มากลูก
คือเราก็ พูดยังไม่ได้แต่ว่าเราทำเต็มที่ละ <laughs> อะไรอย่างนั้น happy ค่ะ happy จริงๆก็คือแบบได้เพื่อนๆกลับมาเยอะมากถ้าเห็นก็คือแบบตอนเนี้ยความน่ากลัวคือ อันนี้คือเพิ่งมาเหรอคะเพิ่งอ๋อเพิ่งเช็คชื่อเหรอคะเพิ่งเช็คชื่อขอบคุณนะคะ อ๋อจริงเหรอ ทำเลยเหรอคุณค่ะหนูได้นี่ยังอ่ะช็อกโกแลตโดนปั่นไปแล้วอ่ะ
เอาโทรศัพท์ถ่ายไว้อะ
ต้องแบ่งกับเพื่อนแล้วนะ
เอาโทรศัพท์
ช็อกโกแลตหมดอ่ะ
เอาของแม่ให้ เอารูปแจกไหมคะเอารูป
ให้นี่แทนขอบคุณค่ะ
เอารูปแจกเขา
ให้ลูกแจกหนึ่งอันขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
มีใครยังไม่ได้รูปไหม
นี่แหละแม่มา
พุ่งมาคนเดียว
ไม่ใช่งานไลฟ์งานร้องเพลงให้นะ ว่างี้ตอนอยู่นู่น
ไม่แจกไหม
แต่ที่เราพูดกันไปยังไม่ได้คิวมาเลย ตอนนี้มีจันทร์กับบางนา ที่ชัวร์ๆจันทบุรี
จันทร์กับบางนา
ใช่แต่ว่า อันอื่นยังไม่แน่ใจ อาจจะต้องดูสเกลงานด้วยมั้งชัวร์ แต่นั่นแหละ ชอบมาก การไปโปรแรงครั้งนี้ทำให้ได้คุยกับบอสบ่อยขึ้นชอบตรงนี้ ได้เมาท์มอยกันบ่อยขึ้น
ได้งานที่
happy happy แต่ว่าแค่กลัวทุกคนแบบแบบเชียร์กันแล้วมันแบบ คือตอนไม่เข้าอ่ะเอาตรงๆนะคือคุยกับเพื่อนไม่อยู่เหมือนกันว่าแบบโอกาสมันค่อนข้างยากเพราะว่าเราดูทรงแล้วมันค่อนข้างยาก แต่ตอนไม่เข้าที่เสียคิดในใจแล้วว่าโดนละ โดนแน่ๆ แต่ก็มากน้อยตามลำดับ
ให้มันผ่านไปแล้ว
แต่ happy ค่ะ happy นั่นไงเห็นไหม แรงมากเขามาไล่ละ
โอเคโอเค ไม่คุยไม่คุย
ไปไหนนะคะ
จะโดนรวบแล้ว คนในไลน์ชีจะโดน
ชีรู้
กับคนเดียวกัน
สัญญาว่าอ๋อ บอกว่า เดี๋ยววันนี้เราต้องกลับ
อย่าพูดออกมา
เมื่อไหร่ตอนนี้ชี
อย่าพูดออกมา
ขอบคุณพี่เอ็มพี่เอ็มนะคะ
เจอกันนะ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 คะเจอกันนะคะเจอกันนะ
พี่ชายมิเชลแล้ว
ไปส่ง
เชล
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม